ปุ๊บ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 เลยโอ้โหโคตรเจ๋ง เลือกอะไรที่เป็นผักมาละ โทษนะ เยอะมาก ข้างล่างอะ อ๋อมันเป็นแท็กซี่ ว้าว
แต่ฮะ มันใหญ่อยู่เนาะ
แล้วอันนี้น้ำจิ้มบ้องเต๋นะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
เขาก็จะช้อนแบบนี้มาโอ้ปุ๊บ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 เลยอ่ะ โอ้ ซี่โครงหมูค่ะโอ้
มีการเมืองบิดเบี้ยวแล้ว ผมไม่มานั่งเป็นนักการเมืองหรอกผมไปทำอย่างอื่นดีกว่า วันนี้อยากจะเห็นนักการเมืองทุกคนที่อยู่บนเวทีนี้ และทุกพรรคการเมือง มันต้องทำการเมืองตรงไปตรงมา
Mister Tim go to Surat Thani. Could you please contact baggage screening room at counter number twelve? Thank you.
ตอนนี้เราอยู่ดอนเมืองนะคะ เวลาตีห้า ส่วนเราผู้ตื่นตีสี่ ตีสามเลยวันนี้ตื่นตีสามนะเพื่อเตรียมเดินทาง มาเช็คอิน เช็คอินออนไลน์มาแล้วเนาะ เดินทางให้ทันตีห้าห้าห้าเนาะแต่เรามาถึง ก่อนตีห้าด้วยซ้ำนะมีเวลาเหลือเฟือมากๆนี่ก็จะเป็นความโล่งโจ้งอะคน ด้านหลังไม่ค่อยมีแต่ข้างหน้าน่ะมี ไปดูข้างหน้ากัน เนี่ยค่ะทางเดินไปเกตของเรา
ประสงค์โหลดสัมภาระ
ที่ดอนเมืองมี
สามารถลงทะเบียนใบหน้าที่เคาน์เตอร์ออกบัตรโดยสาร
เจอนี่สำหรับให้ได้ นั่งพักนั่งเล่น
เพื่อให้สามารถใช้ช่องทางสำหรับผู้ลงทะเบียนใบหน้าได้
เป็นบูธระหว่างทาง
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้นะคะ เออ
Attention please.
เดี๋ยวได้มานั่งเล่น
For your convenience, passengers can have check-in online and proceed directly to the self-check-in kiosk
เป็นโดมเนาะ ความหมายเขาคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
or face registration.
ระหว่างทางก็จะมีนกแอร์เล้าตรงนี้นะ แต่ละสายการบินก็จะมีเล้า ให้ได้นั่งรอ นั่งพัก นั่งนวดระหว่าง รอการเดินทาง นี่ค่ะเครื่องบินก็ standby เตรียมบิน นะเล้าอันนี้ก็เป็นเล้าของบางกอกแอร์เวย์ ก็จะดูหรูขึ้นมาหน่อยแบบกว่าเมื่อกี้ เนาะ หรูหรามาเห่า โอ้โห โอ้โหเที่ยวไปทำงานไป พักผ่อนไปหลายภารกิจแต่ละคนนะคะ เราก็จะ พี ดี พี เอ นะคะ เห็นข้างหลังเขาก็พอเนาะ อันนี้อนุญาตออกได้นะ เออ อันนี้เป็นเล้าของอะไร เป็นเล้าของอะไรไม่รู้อ่ะ เป็นร้านค่ะ เดอะ โค อะไรสักอย่าง เห็นป้ายพอนะ โซนนี้ก็จะค่อนข้างสวยแล้วก็กว้างนะ จุดนั่งรอ จะมี เครื่องบิน เครื่องบินโชว์ ด้วยปีกสองชั้น มาให้ได้ชม โอ้ มีมุมนิทรรศการกำเนิด กิจการการบินของไทย ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ เออ ถ้าใครแบบอยากจะมาดูก็ จุดระหว่างนั่งรอขึ้นเครื่องก็จะมีมุมนี้ ให้ผู้โดยสารได้นั่ง ชมก่อนเดินทาง ระหว่างรอเครื่องบิน ตรงเกตห้าสิบ
Luggage in one piece of personal item welcome baggage of seven kilograms. Guests carrying more than two pieces or exceeding the weight dimension will be charged again by at the boarding gate. Thank you for your kind cooperation. Thank you. 各位旅客。
เนาะ ฟ้าไม่ใสเลย ถึงแล้วหาดใหญ่ หนึ่งตึกแล้วก็สองตึกตรงโน้น แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง สามตึกติดติดกัน โอ้ สุดยอด ถึงแล้วโชคดีแต่เตี้ยม ลูกค้าอย่างเยอะ อาจจะงานยุ่งแค่ตรงนี้นะ เยอะมาก
ระวังร้อนนะคะ
อันนี้อะไร
หมูกระเตไง
ป้าแจ๋ค่ะ
เนี่ยพี่ใหม่มันใหญ่อยู่เนาะ
แล้วอันนี้น้ำจิ้มบ้องเต๋นะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
เขาก็จะช้อนแบบนี้มา โอ้ปุ๊บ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 เลยอ่ะ ปุ๊บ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 เลยอ่ะ โอ้โหโคตรเจ๋ง คุณลองคีบขึ้นมา ประกอบการถ่ายคลิป ไส้เต็มๆ มีอะไรอ่ะ หูหมูมั้ง โอ้ ซี่โครงหมูอ่ะ โอ้ เลิศเลิศเลิศ ซิมดู เป็นไร
นัวมาก
นัวนะ มาแล้วถ้วยที่หนึ่ง
เข้มข้นอ่ะเอาใส่อันนี้
หมดยังคะเนี่ยยังไม่หมด มาแล้วนะคะ อันนี้ปลากระพง
เอามาวางทางสูงกันนะ
ปลากระพง
เราต้องเอามาฝั่งหนู กินได้อันเนี้ย
ปลาเออ
นี่ซี่โครง
ของปลาก็ พี่มีอันหนึ่ง
อันนี้เด็ดปะอันที่เขาบอกอันไหนเด็ดไม่รู้อันไหน
เออใช่มันแยกคนละลูกลาวา
อันนี้หมู
ซาเปา ค่ะ
ปลาพี่ใหม่เอาสองกันหรอ
เออปลาพี่อันหนึ่งของเราอันหนึ่ง
มันหมดแล้วหรอ มันหมดแล้วเหรอเนี่ย
ยังไม่หมดเหลือติ่มซำเนี่ยมาแล้ว
พี่ใหม่เราสั่งเยอะขนาดนี้
เยอะจังเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อิ่มแล้วสูแล้ว อันนี้ขนมจีบปู ก็ลองมานับดูว่า
นี่ห้าเก่า
ใครสั่งเยอะ นี่วางให้มันเต็มๆเนี่ย
เดี๋ยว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 
ฮะเก๋า กินแป้งมันไหมล่ะ
ไม่ได้
อันนี้ปูแต่มีกุ้งด้วย
เดี๋ยวมาฝั่งนี้แล้วกันจะได้
นี่นะคะก็อันนี้คือปูผสมกุ้งอันนี้อะไรไม่รู้หมู อันนี้ซาลาเปาไข่เค็มลาวา
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บ พี่ใหม่อาจารย์หน่อย
แน่นๆ โอ้ย นี่คือน้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มนิดนึง
เดี๋ยวเอาแก้วมาไว้ตรงนี้เออ
เนี่ยค่ะภาพเต็มๆของสองสาวที่กินสั่งมาวันนี้ จุกๆพิธีก่อนทาน พิธีก่อนทาน
พิธีกรรม
พิธีกรรมก่อนทาน ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
อืม จะกินละครบละ สวยค่ะ จะมานับหน้าไหนที่ฉันสั่งไปนะหนึ่ง สองสาม
นี่ก็ของพี่ใหม่เนี่ย
สี่ห้า ห้าอันนี้
เอาเหรอ
เออ รวมกันมันก็เลยดูเยอะ
อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้เอ้ยอันนี้ห้าเก๋าอยู่ด้วยกัน
อ่าวางวางวางมาเป็นนั่นแหละ
พิสูจน์
พิสูจน์ไข่เค็มลาวา ของหาดใหญ่ เอาเลย
อุ้ยโอ้โหมันทะลักอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ข้างล่างนะ อ๋อมันเป็นจังซี่ ว้าวปาด น้ำเป็นเจิงเลิงจังสิ
อร่อยอร่อยพี่ใหม่
มัน
กินมันนี้ไหมล่ะ
อันนี้ทำไงอ่ะ เก็บไปกินต่อเหรอ อันนี้เป็นขนมขนมเบรกเหรออันนี้เป็นขนมเบรกปะ ให้ชิมอันนี้
ไข่เค็มลาวา อร่อยนะ
อืม มันดี ความแรกก็คือตั้งแต่ ที่โชว์อยู่เนี่ย เยอะมาก
แปดสิบ ปี นายกรัฐมนตรีผู้นำผู้บริหารของพรรคเราเน้นแต่เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกคนสามารถเชื่อใจเราได้ครับ
นี่นะคะ มานั่งเก็บข้อมูล หน้าห้าง เราไปที่ดีเบตเลือกตั้ง
น้องต้นน้องแฟงเชื่อเชื่อผมตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นนักการเมืองเนี่ยถ้าใครถามนักข่าวถามผมเนี่ยผมพูดตรงอยากเป็นอะไรผมพูดตรงอยากทำอะไรผมพูดตรงผมไม่เคยบิดเบี้ยวผมไม่เคยปิดบังอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักกันวีสืบแสงเพราะฉะนั้นเนี่ย กระสุนไม่ต้องพูดถึงกับผมไม่มียังไงก็ตามผมไม่เห็นด้วยในเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันสิทธิ์ขายเสียงต่างๆนานาอย่าทำและทำไม่ได้เรื่องนี้ขอจะให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนอีกครั้งการเมืองต้องตรงไปตรงมาถ้าหากมีการเมืองบิดเบี้ยวแล้วผมไม่มานั่งเป็นนักการเมืองหรอกผมทำอย่างอื่นดีกว่า วันนี้อยากจะเห็นนักการเมืองทุกคนที่อยู่บนเวทีนี้และทุกพรรคการเมืองมันต้องทำการเมืองตรงไปตรงมาและผมให้คำมั่นสัญญาอีกครั้งหนึ่งว่าการต่อสู้กับการเมืองที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าวันนี้หรืออนาคตถ้าผมยังคงอยู่เป็นนักการเมืองผมจะสู้อย่างตรงไปตรงมาและผมจะสู้ด้วยนโยบายต่างๆที่ทำให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่านโยบายนี้จะทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นและผลประโยชน์จะเข้าสู่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณกนวีค่ะ คุณชลัดคะต่อเลยค่ะ การเมืองจะตรงไปตรงมาได้ยังไงจากภูมิใจไทย
ครับก็ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนะครับ การซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่มีแน่นอนครับ แล้วในเรื่องของการเลือกตั้งครั้งนี้เอง เราไม่ต้องดูที่ผมเชื่อใจว่าประชาชนคนไทยครับ เราแยกออก
คนเยอะมาก
แค่เงินจำนวนเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ย
หาดใหญ่
มันไปมันไปตัดสินใจอะไรไม่ได้หรอกครับ
คนประมาณห้าร้อย
แต่เราดูที่คณะบริหารของเรา เราดูที่นโยบายของเรา
เยอะจริงๆค่ะเยอะจริงๆนะดูจากการซูมนะคะ
เราดูที่ศักยภาพของนายกหนุ่มของเราที่พร้อมจะมาดึงคนนอกที่เก่งงาน และรู้ปัญหามาแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนจริงๆครับ
นายกอภิสิทธิ์กลับไปเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาใครชอบใจปรบมือ คุณกนวีคะพรรคพลวัตทำไมต้องโหวตคุณคะ
ทุกท่านไม่ใช่คะแนนเสียง แต่ทุกท่านเป็นหุ้นส่วนในการนำประเทศนี้ฝ่าวิกฤตประเทศไทยไปให้ได้
อ้าวฝ่าวิกฤตประเทศไทย ภูมิใจไทยทำไมต้องโหวตคุณคะ
เลือกภูมิใจไทยดิสนีย์มาแน่ครับผม
ปิดเวทีขอเสียงด้วยตัวเองเลยนะ ประชาชาติคะทำไมต้องโหวตคุณคะ
เลือกประชาชาติเลือกพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง อดีตอธิบดี ดี เอส ไอ เพื่อเข้าไปตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันและปราบทุนเทาครับพี่น้อง
อ้าวเสียงประชาชาติพี่ลิซ่าคะทำไมต้องโหวตประชาชน
เลือกตั้งเลือกอนาคตค่ะ พี่น้องประชาชนคือคนกำหนดอนาคตประเทศนี้สุดท้ายแล้วผลเป็นอย่างไร พวกเราเคารพท่านและเชื่อว่าท่านมีความฝันเดียวกับพวกเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ ปิดท้ายปิดท้ายที่กล้าทำทำไมต้องกดโหวตกล้าทำ
อาจจะพูดไม่เก่ง พูดไม่ได้ไพเราะ แต่ทำจริงลุยจริง จริงใจเพื่อพี่น้องประชาชนทำมากกว่าพูดครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมเวทีกันในวันนี้ นี่คือสิ่งที่เป็นทั้งคำมั่นสัญญาเป็นทั้งนโยบาย และเป็นไอเดียวิสัยทัศน์ที่แต่ละคนได้แสดงออกมานะครับ
และนี่ก็คือสภาพของ การทำงานไปกลับ สภาพอ่อมมากตอนนี้ อ่อมมากนะคะ อ่อมมาก คนหนึงก็ดมยาไปแล้วหนึ่ง
เราทำงานมาแล้ว สิบสี่วัน สิบหกวัน เอ้ยใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ได้หยุดเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นห้าสิบสอง สิบสองวัน
อืม นี่คือ flight ที่จะต้องบินวันนี้ ถึงบ้านห้าทุ่มกว่าค่ะเนี่ยเครื่องขึ้น สี่ทุ่มกว่า อ๋อ วันนี้ก็ จบคลิปทริปทำงานไปกลับ หาดใหญ่ด้วย สถานที่ที่สนามบิน หาดใหญ่นะคะ บรรยากาศหาดใหญ่เวลานี้ตอน สามทุ่มกว่าๆผู้คนยังเยอะแยะอยู่เลย ไม่เหงานะเนี่ยเยอะมากนะ ขออภัยภาพ พี ดี พี เอ บายบาย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ